ครับวันนี้เรามาตรวจเช็ครถกอล์ฟนะครับ รถลูกค้าพอดี เสียแล้วเขา ลากมานะครับ ใช้รถกระบะในการลากมาครับ ปรากฏว่า ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ คือมอเตอร์ เละเลยครับ มอเตอร์นะครับ สภาพมอเตอร์ เกิดจากการลากนะครับ เสียแล้วลากนะครับ เพราะว่ารถมันไม่สามารถขับเคลื่อนได้ เละเลย
ไม่รู้
ดูลากแล้วก็ ยาง
เออพี่ถ่ายยางมาด้วยนะเผื่อ ลองหายางดูว่าหาได้ไหม
205/50-5นะครับ นี้ยางรุ่นนี้ ปัก สภาพ